คือวันนี้มีการแต่งตั้งโยกย้ายนะของกระทรวงมหาดไทย หลายตำแหน่งทีเดียว45ตำแหน่ง นะ45คน45รายชื่อ นะ ขึ้นดูให้ดูก็ได้นะดูชื่อก่อน ยังไม่ได้ดูกราฟิก45รายชื่อมีใครบ้าง นะ อันนี้ก็คือที่เป็นไฮไลท์จาก45รายชื่อ นะอันนี้คือ45รายชื่อ นี่แหละครับ มีทั้งคือเป็นระดับ40อะระดับอธิบดี ระดับรองปลัดกระทรวงระดับผู้ตรวจราชการ คือ41ระดับ11นั้นมีคนเดียวคือปลัดกระทรวง45ตำแหน่งวันนี้ก็ ย้ายระนาบเดียวกันหมดแล้วครับนะ จากผู้ว่าเป็นผู้ว่าจากผู้ว่าเป็นอธิบดีจากอธิบดีไปเป็นรองปลัดจากรองปลัดไปเป็นผู้ว่า ย้ายกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละครับ แต่อย่างที่คุณอนุทินนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเคยเกริ่นเอาไว้แหละครับ ว่าจะมีการแต่งตั้งโยกย้าย นะในกระทรวงมหาดไทยอันนี้ก็ไม่ได้เป็นความลับเพราะบอกมาก่อนแล้ว บอกว่าจะเป็นการคืนความเป็นธรรมให้กับคนที่ถูกโยกย้ายในช่วงก่อนหน้านี้ เมื่อ 3-4 เดือนที่แล้ว สมัยท่านบิ๊กอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในยุคนั้นแหละครับ45 ตำแหน่ง นี่ ใครสนใจก็แคปเอาไว้เลย แต่สื่อก็ลงกันหมดแล้วเผยแพร่กันหมดแล้ว นะ แล้วก็ถ้าไม่หนำใจนี่คืนนี้ใน เพจใน Facebook ไทยโพสต์นะครับ ในเว็บไซต์ไทยโพสต์ก็จะมีบทวิเคราะห์ นะครับ สิงห์น้ำเงิน ผงาดยกแผงจัดทัพใหญ่รับศึกเลือกตั้ง บิ๊กมทขั้วอำนาจเก่ากระเจิง นะกระเจิงอย่างไรนี่โปรดติดตามอ่านใน Facebook ในเว็บไซต์ไทยโพสต์นะครับ แต่เมื่อกี้ที่ดูกราฟิกเนี่ยให้ดูเป็นไฮไลท์หนังตัวอย่างไปก่อน นะสัก10ตำแหน่ง11ตำแหน่งนะที่เป็นกราฟิกเอาไว้ อันนี้แหละท่านผู้ชมนะ นฤชา โคสาศิวิไล นี่จากผู้ตรวจราชการกระทรวงนะครับท่านผู้ชม ก็ไปเป็นอธิบดีกรมการปกครอง นะฮะมี background ยาวเฟ้อแต่ผมไม่ทันแล้วเวลาหมด เอาดูชื่อไปก่อนแล้วกัน ไฮไลท์อีกคนหนึ่งคือคุณพรพจน์เพ็ญพาสนะครับ รองปลัดกระทรวง <laughs> โดนเด้งสมัยบิ๊กอ้วนตอนนี้กลับมาแล้วครับมาเป็นอธิบดีกรมที่ดิน คุณพรพจน์เพ็ญพาสนะฮะ ท่านผู้ว่าธีรุตสุภวิบูลย์ผล นี่เมืองคนดี นะ รู้สึกจริงๆจะเป็นคนสงขลานะผู้ว่าสุราษฎร์ โอ้โหถูกหวยนะครับเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ตอนแรกมีข่าวว่าจะไปสงขลากลับบ้านนะแต่ได้เป็นอธิบดีโอ้โหกรมนี้ใหญ่เบิ่ม นะแล้วก็ อย่างว่าแหละครับภูมิใจไทยเขาก็เล็งสงขลาไว้เต็มแม็กเต็มเหนียวในปีหน้า สยามสิริมงคลผู้ว่าสมุทรปราการ มาเป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนธีรพัฒน์คชมาศนี่ผู้ว่าอุทัยนะครับไม่ต้องบอกอุทัยนี่ นึกถึงหน้าใครครับนึกถึงหน้าคุณชาดานะถ้าเป็นสสนะ แต่อันนี้นี่ ท่านผู้ว่าอุทัยนี่ขึ้นเป็น อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภ. อ้าวไปอีก นี่เป็นอธิบดีเลยเมื่อกี้นะอธิบดีทั้งนั้นเลย โชตินรินทร์เกิดสม เมื่อกี้นะ ก็มีนี่แหละครับจากผู้ว่าสงขลา ต้องเข้ากระทรวงมาเป็นรองปลัดกระทรวงนะครับ งานนี้ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวอื้อฉาวโน่นนี่นั่นนะท่านผู้ว่านรินทร์โชตินรินทร์นะมีความขัดแย้งกับคนในสงขลาบางกลุ่มบางพวกนะทศพลเพื่อนอุดมขออภัยนะครับ ผู้ว่าเชียงใหม่ไปเป็นผู้ตรวจราชการ นะ แล้วใครมาเป็นครับผู้ว่าเชียงใหม่เขาบอกสายผู้กองจริงไม่จริงไม่รู้แหละ เห็นว่าเป็นผู้ว่าเชียงรายไม่กี่วัน จริงหรือเปล่าไม่รู้ นะผมไม่ได้ตามรายละเอียด เป็นได้4 เดือนเหรอ13 14 วัน13 วันนี่น้องเขาบอกมานะเชียงรายแล้วก็ไปเชียงใหม่แล้ว นะคุณณรงค์เทพเสนานี่ จากผู้ตรวจไปเป็นผู้ว่าอุบลนี่นะไปเป็นผู้ว่าอุบลถือว่า สุดยอดนะเมืองใหญ่เมืองดอกบัวสส10 คน นะ คุณชัยวัฒน์ผู้ว่าจักรยานเนี่ยเที่ยวนี้ต้องย้ายจากโคราชแล้วล่ะครับกลับเข้ากระทรวงชัยวัฒน์ชื่นโกสุม นี่คือเป็นราย ชื่อแค่บางชื่อนะครับ ยังมีอีกหลายคนทีเดียวนะครับที่ ผมยังไม่ได้พูดถึงนะ คำว่าผู้ว่า สิงห์น้ำเงินเนี่ยนะ จริงๆเขาไม่มีสิงห์น้ำเงิน คือนักข่าวเขาเรียกกัน พรรคภูมิใจไทยสีน้ำเงินก็เรียกว่าสิงห์น้ำเงิน นะจริงๆมันถ้ารัฐศาสตร์เนี่ยนะสองสิงห์ที่ดังคือสิงห์แดงกับสิงห์ดำ สิงห์แดงก็คือรัฐศาสตร์ที่จบจากธรรมศาสตร์ แต่สิงห์ดำรัฐศาสตร์จุฬานี่คือของแท้ นะ เหนือสิงห์แดงอีกสิงห์ดำนะ นั่นแหละแต่วันนี้สิงห์น้ำเงินผงาดเต็มคลองหลอดกระมัง แต่ว่าถามว่าปลัดกระทรวงเนี่ยคุณอันสิทธิ์เนี่ยนะ ยังหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวนี่เหลือราชการอีกหลายปีกำลังจำไม่ได้เหลือกี่ปีนะคุณอันสิทธิ์ นั่นคือสิงห์ดำรัฐศาสตร์จุฬาอย่างนี้เป็นต้น ก็คืนความเป็นธรรม ให้กับ คนที่ถูกโยกย้าย แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า มันก็มีวาระน้ำเงินอยู่เหมือนกัน ในการจัดสรรวางคน จัดวาง แม่ทัพนายกองนะ อันนี้เป็นไปตามประสาการเมืองนะครับ สำคัญว่าจัดวางนั้นนี่ ไปรังแกชาวบ้านเขามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวก็คงจะมีเสียงร้องมาถ้าไม่มีความเป็นธรรม